อ้าว ต่อนะคะ ต่อ ในข้อสองใหญ่ เขาบอกว่ายังไง เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงในช่องว่าง อันนี้ไม่ต้องคำนวณหรอก ไม่ต้องคำนวณเลย เราใช้วิธีสังเกต อ่ะ มาดูกันดูอย่างไรเนาะ ง่ายมาก จะบอกเลยวิธีการสังเกตง่ายมากนะคะ ให้ดูส่วนก่อนนะคะ แปด ให้ไปดูครึ่งหนึ่ง ใช้เทคนิคครึ่งหนึ่ง หรือเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง หรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ใช้เทคนิคนั้น สี่ เป็นครึ่งหนึ่งของแปดใช่หรือไม่ ตอบ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ตัวนี้มันเท่า ก็เขียนว่าเท่า เนาะ เท่า ต่อไปดู สิบสอง ลูก ครึ่งหนึ่งของ สิบสอง คืออะไรคะ คือหก เป็นยังไงเท่าหรือไม่เท่า เท่า มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราใส่เครื่องหมาย เท่ากับ นี่ ง่ายจัง ต่อไป ต่อไป อ่า สิบสี่ ครึ่งหนึ่งของ สิบสี่ คืออะไรคะ คือ เจ็ด ห้า เป็นยังไงกว่า เจ็ด ห้า เป็นยังไง มากกว่าหรือน้อยกว่าลูก ห้า มากกว่าหรือน้อยกว่า เจ็ด น้อยกว่า เขียนน้อยลูก ต่อไป สี่ สี่ตัวนี้ ครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่ สอง สาม มากกว่าหรือน้อยกว่าสอง มากกว่าหรือน้อยกว่า มาก ห้า เจอแล้ว มีน้อยกับมาก เห็นไหม มีน้อยกับมาก เพราะฉะนั้น ปากอ้าของเรา เครื่องหมายของเราต้องกินตัวมากเสมอ เพราะฉะนั้นปากอ้าเราก็งับตัวมาก นี่ โอ้ย ง่ายไหม ง่ายจัง โอ้ย หรือง่ายอยู่คนเดียว ครูแว่นง่ายอยู่คนเดียวแหละ อ่ะ มาดูต่อไป ยี่สิบ ครึ่งของ ยี่สิบ คืออะไรคะ คือ สิบ สังเกต สิบสอง ลูก สิบสอง มากกว่าหรือน้อยกว่า สิบ มาก ถูกต้อง เขียนมากลูก ต่อไป สามสิบ ครึ่งหนึ่งคือ สิบห้า สิบสาม น้อยกว่าหรือมากกว่า น้อย อ้าว เจอแล้ว มีมากกับน้อย มีมากกับน้อย ปากอ้าเราต้องงับตัวมากเสมอ ถูกต้อง ต่อ เจ็ด ครึ่งหนึ่งคือ ครึ่งหนึ่งคือ สามจุดห้า สี่เป็นยังไงกว่า สามจุดห้า สี่เป็นยังไง มาก ต่อไป ยี่สิบหก ครึ่งหนึ่งคืออะไรคะ ครึ่งหนึ่งคืออะไรลูก ยี่สิบหก สิบสาม สิบเป็นยังไงคะ น้อยกว่าหรือมากกว่า น้อย เพราะฉะนั้นได้คำตอบยัง ได้แล้ว ปากอ้าๆเราต้องหันหาตัวมาก ต่อไป สี่สิบลูก ครึ่งหนึ่งของสี่สิบคือ คือ ยี่สิบ แล้วมันเป็นยังไงล่ะ ตัวเนี้ย ยี่สิบ มันเป็นยังไงลูก มัน เท่า ต่อไป หกสิบ ครึ่งของหกสิบคือ สามสิบ สามสิบ เป็นไงคะ เท่า เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายอะไรลูก ใส่เครื่องหมายอะไรคะ เท่ากับ อ่า เสร็จแล้ว เพราะฉะนั้น หนูทำข้อสอง ข้อสี่ ข้อหก ข้อแปด ข้อสิบ มาส่งคุณครู ถ้ายังไงส่งตรงหาคุณครูเลยก็ได้ แล้วครูจะตรวจเลยนะคะ ครูจะตรวจเลยแล้วจะส่งกลับให้ โอเคไหมคะ แคปหน้าจอหรือถ่ายรูปส่ง ส่งมาให้ครูเลย เดี๋ยวครูตรวจให้ โอเคนะคะ คนที่ไม่ได้มา โอเค หน้านี้เสร็จละ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกหน้าหนึ่งเนาะ